เรื่องเสน่หานางพราย ณ ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ในเขตภาคใต้ของประเทศไทย ณ ไร่แสงทอง ผู้ที่เป็นเจ้าของไร่คือชายวัย 29 ปี นามว่าอุเทน เขาเป็นบัณฑิตหนุ่มที่จบมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อุเทนได้รับมรดกที่ดินเป็นร้อยๆไร่จากบิดา เขาจึงลงทุนลงแรงทำไร่ปาล์มแห่งนี้ และก็นับว่าเขาประสบความสำเร็จพอสมควร อยู่ต่อมาไม่นาน อุเทนได้แต่งงานกับหญิงสาวชื่อนิสา บุตรสาวเศรษฐีในเมือง การใช้ชีวิตคู่ของอุเทนกับนิสาในระยะแรกดูเหมือนจะมีความสุขมาก
วันหยุดนี้เราไปเที่ยวกันดีไหม
ไปสิคะที่รัก
แต่พอ2 ปีให้หลัง เหตุการณ์กลับเป็นไปตรงกันข้าม บ้านที่เคยสงบสุขกลับมีแต่เสียงถกเถียง เพราะความขัดแย้งกัน ทั้งสองมักมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยๆ เช่นในคืนวันหนึ่ง
คุณเป็นคนเจ้าอารมณ์
คุณก็เหมือนกัน
สาเหตุที่อุเทนกับนิสามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เพราะขาดความเข้าใจต่อกัน นิสาเองเป็นคนเจ้าแง่เจ้างอน มักขาดเหตุผลเสมอๆ ส่วนอุเทนผู้เป็นสามีนั้นทำงานหนักมาทั้งวัน เหน็ดเหนื่อยและหงุดหงิดง่าย เพราะขาดการเอาใจใส่จากภรรยา ทุกครั้งที่มีเรื่องทะเลาะกัน อุเทนเป็นฝ่ายออกไปนอกบ้านเพื่อระงับอารมณ์
ขืนอยู่เดี๋ยวอดลงไม้ลงมือไม่ได้ คนอะไรเอาแต่ใจตัวเอง ไอ้เราหรือไม่อยากมีเรื่องกลับได้ใจ ซ้ำยังพูดจาด่าว่าเรายังกับเป็นคนใช้อย่างนั้นแหละ
เพราะว่าบ่อยครั้งที่นิสาทำตัวข่มสามี จนพวกคนงานในไร่และผู้คนที่ได้พบเห็นต่างมีความคิดในทำนองเดียวกันว่า
ไม่น่ากลัวเมียเลย
แต่ความจริงแล้วอุเทนเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่ค่อยอยากทำร้ายผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศที่อ่อนแอกว่า
เราสงสารและไม่อยากทำให้เธอเจ็บตัว ครั้นเราจะรุนแรงถึงขั้นแยกทางกัน ก็สงสารเธอ เพราะตัวเธอนั้นทำอาชีพอะไรไม่เป็นสักอย่าง
อุเทนไปนั่งดับอารมณ์ด้วยการสูบบุหรี่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ในไร่ ทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงร้องของใครคนหนึ่ง ดังมาจากหลังพุ่มไม้
เอ๊ะ เสียงผู้หญิงนี่ ใครกัน
อุเทนจึงลุกขึ้นแล้วค่อยย่องเข้าไปดูใกล้ๆ เพื่อให้หายสงสัย เมื่อเข้าไปถึงก็พบเห็นหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่
อ้าวน้องสาว เป็นอะไรไปล่ะ ถึงมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ เธอคงเป็นคนที่อื่นกระมัง ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
หญิงสาวคนนี้ยังดูสาวมาก อายุราวๆ 17-18 ปี
บ้านหนูอยู่หลังเขาโน่น
อ้าว อยู่ตั้งไกล ทำไมมานั่งอยู่ที่นี่ล่ะ
พวกโจรมันปล้นบ้านหนูจ้ะ มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ตายหมด หนูจึงหนีมา ช่วยหนูด้วย หนูกลัว
โธ่น่าสงสารงั้นคืนนี้น้องสาวพักที่ไร่ของฉันก่อนพรุ่งนี้ฉันจะพาไปส่ง
ขอบคุณจ้ะ
อุเทนคิดจะพาหญิงสาวไปที่บ้านแต่เกรงจะต้องมีปัญหากับเมียอีกเขาจึงเปลี่ยนใจพาเธอไปที่โรงเก็บของ ที่โรงเก็บของซึ่งเป็นที่ไว้ปุ๋ยและเครื่องไม้เครื่องมือและยังเป็นที่ซึ่งเขาเคยมานอนพักผ่อนอยู่เสมอเมื่อยามทะเลาะกับภรรยา
รับรองว่าที่นี่จะปลอดภัยสำหรับน้องสาวพักผ่อนตามสบายนะ
ค่ะ
เมื่อแนะนำเสร็จแล้วอุเทนก็หันหลังจะกลับออกไปแต่ได้ยินเสียงเธอร้องเรียก
อ้าว พี่ชายจะไปไหนล่ะ
พี่จะขึ้นบ้านนอนชักง่วงแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่จ๋า หนูอยู่คนเดียวไม่ได้ พี่อยู่เป็นเพื่อนหนูหน่อยสิจ๊ะ
โดยที่อุเทนไม่ได้คิดมาก่อนสาวน้อยผู้มีใบหน้าสวยสะดุดตาโผเข้ากอดร่างของเขาไว้แน่นคล้ายกับจะต้องการพักพิงกายและใจกระนั้น
อย่าทิ้งหนูไปนะ
อุเทนตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกในตอนแรกเขาช่วยเหลือเธอด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์แต่ในเวลานี้เลือดในกายของเขากลับพุ่งพล่านสุดหักห้ามใจการได้กอดรัดการสัมผัสของชายหนุ่มและหญิงสาวทำให้อารมณ์ของคนทั้งสองกระเจิดกระเจิงไปในอ่าวของโลกี เมื่อชั่วโมงแห่งความสุขผ่านพ้นไปแล้วก็ตามแต่สาวน้อยก็ยังไม่ยอมให้อุเทนจากไปชายหนุ่มจึงนอนกับเธอจนถึงรุ่งเช้า รุ่งขึ้นเช้าอุเทนเดินออกจากห้องเก็บของอย่างอ่อนเพลียเพราะกว่าจะได้นอนก็ดึกเต็มที เมื่อเข้าบ้านเผชิญหน้ากับภรรยาต่างก็ไม่พูดกันสักคำนิสาก็เข้าใจว่าอุเทนนอนในโรงเก็บของอยู่เพียงลำพังคนเดียวเพราะเขาเคยทำอย่างนี้เสมอเมื่อมีเรื่องทะเลาะกัน จนกระทั่งเวลาเที่ยงวันอุเทนนึกขึ้นได้ว่าเขาทิ้งสาวงามไว้ที่โรงเก็บของจึงรีบจัดอาหารใส่ถุงไปให้เธอทันที หญิงสาวแปลกหน้ายังคงรอเขาอยู่และไม่คิดจะกลับบ้านกลับช่องของตนแต่อย่างใด
หนูกลัว หนูไม่กล้าไปไหน และหนูก็รักพี่มาก พี่อย่าทิ้งหนูไปนะคะ
อย่ากลัวเลยพี่ไม่ทิ้งเธอหรอกเพราะพี่ก็รักเธอ
แล้วทั้งสองก็หาความสุขร่วมกันอีกนับว่าที่โรงเก็บของแห่งนี้คือแหล่งสวรรค์ของทั้งคู่อย่างแท้จริงจากบ่ายถึงค่ำที่อุเทนคลุกเคล้าเมาโลกีอยู่กับสาวน้อยแปลกหน้าพอได้เวลาอาหารเย็นอุเทนก็ย่องขึ้นไปบนบ้านแล้วนำอาหารมาฝากเธออีก ส่วนยามค่ำคืนเขาก็จะนอนกับเธออีก บัดนี้เขาลืมภรรยาของเขาเสียสนิท
ผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากมายเหลือเกินแม้ว่าอายุยังน้อยแต่ก็ไม่อิ่มในรสรักเลย
อุเทนทำเช่นนี้ทุกวันจนนิสาชักสงสัยในการกระทำของเขาเสียแล้ว
แปลกจริง ทำไมขนของกินไปมากมายนัก
และเมื่อทนสงสัยไม่ได้นิสาผู้เป็นภรรยาจึงตามไปที่โรงเก็บของพร้อมทั้งแอบดูตรงรอยแตกของฝาจึงทำให้เห็นภาพภายในโรงเก็บของนั้น มันเป็นภาพที่ทำให้เธอรู้สึกบาดตาบาดใจนักเมื่อพบเห็นผู้เป็นสามีตะกองกอดอยู่กับผู้หญิงอื่นอย่างมีความสุขเมื่อเธอจ้องซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนิสาแทบจะเป็นลมอยู่ตรงนั้นเพราะภาพของหญิงสาวคนนั้นได้เปลี่ยนไปกลายเป็นนางปีศาจที่มีร่างกายเน่าเปื่อย
โอ้ยจะเป็นลมขืนไม่รีบช่วยพี่อุเทนคงต้องตายแน่ๆนี่ผัวเรานอนอยู่กับ ผีอย่างนี้เหรอโอ้ยตายแล้ว
นิสารีบกลับมาที่บ้านพักอย่างรวดเร็วแล้วสั่งให้คนงานไปตามลุงทองซึ่งเป็นหมอผีมาพบโดยเร็ว เมื่อลุงทองมาถึงนิสาจึงรีบเล่าเหตุการณ์ที่เธอได้พบเห็นมากับตาให้หมอผีฟังโดยละเอียดลุงทองได้ยินดังนั้นก็ตกใจพูดขึ้นว่า
โอ้ ถ้าอย่างนั้น คืนชักช้าจะไม่ทันการ แม่หนู รีบพาข้าไปที่นั่นเร็วเข้าเถอะ
เมื่อได้ยินลุงทองพูดเตือนสตินิสาจึงรีบนำหน้าหมอผีพร้อมด้วยคนงานอีก 4-5 คนตรงไปยังโรงเก็บของทันทีเมื่อมาถึงทุกคนก็พบว่าประตูโรงเก็บของถูกลงกลอนอยู่ด้านใน ลุงทองจึงร้องสั่งพวกคนงานว่า
เอาพวกเรา ช่วยกันพังประตูเข้าไป
พวกคนงานซึ่งเป็นชายฉกรรจ์ไม่รอช้ารีบกันออกแรงพังประตูอย่างรวดเร็วครู่เดียวประตูก็พังลง เมื่อประตูเปิดออกทุกคนก็พากันกูเข้าไปโดยมีลุงทองนำหน้าเข้าไปก่อนภาพที่อยู่เบื้องหน้าทำให้ทั้งหมดตกใจมาก
คุณพระช่วย
ภาพนั้นคืออุเทนกำลังนอนกอดอยู่กับซากศพผีและมันกำลังใช้ท่อนแขนรัดลำตัวเขาแน่นจนเกือบหายใจไม่ออกลุงทองหมอผีไม่รอช้ารีบหยิบข้าวสารเสกออกมาปากก็พึมพำคาถาพร้อมซัดเข้าใส่ร่างของนางปีศาจร้ายนางปีศาจร้ายเมื่อถูกของอาคมก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดปล่อยร่างของอุเทนให้เป็นอิสระทันที เมื่อเห็นว่าปีศาจร้ายเกรงกลัวลุงทองหมอผีจึงหยิบเอาหม้อดินออกมาวางไว้ที่พื้นห้องพร้อมนั่งบริกรรมคาถาเรียกวิญญาณของมันเข้าสู่หม้อดินด้วยอำนาจของคาถาอันศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้นางปีศาจร้ายพ่ายฤทธิ์ ร่างกายค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มควันแล้วถูกดูดลงไปในหม้อดินทันทีนับแต่วันนั้นมานิสาก็สำนึกตัวได้กลับตัวกลับใจเป็นภรรยาที่ดีเอาอกเอาใจและเชื่อฟังสามีตลอดมา
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้เราสองคนจะมีแต่ความสุข
เราสองคน จะมีแต่ความสุข
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ เรื่องเนื้อคู่เสือสมิง โดยแดนสุดสาคร
ในที่สุดข้าก็ตามจนพบเนื้อคู่ของข้ามาเกิดแล้ว
ใครวะมาแหกปากหน้าบ้านข้าค่ำๆมืดๆเช่นนี้ แล้วใครเป็นเนื้อคู่ของเอง
ลูกสาวของแกนั่นแหละคือเมียข้าที่กลับชาติมาเกิด
มันจะลองดีกับกู กูจะเอาลูกปืนไปให้มันกิน ระวังตัวนะพี่
เฮ้ยอย่ามาพูดเล่นนะไอ้สินฉันไม่เชื่อหรอก เอ็งไม่เชื่อก็ถามไอ้ปองดูสิมันก็เห็น
ใช่ข้าก็เห็นหนุ่มหล่อผมยาว ดูจะสนิทกับแววมากด้วย
พวกเอ็งแน่ใจนะว่าไม่ได้อำฉัน
ไม่ได้อำแน่นอน ถ้าไง เอ็งก็ลองถามแววโดยตรงเลยเพื่อน ด้วยเหตุนี้แหละ ฉันจึงแต่งงานกับใครไม่ได้ แม้จะมีใจ
เหลวไหล คุณจะเอาเรื่องเหลวไหลมาปฏิเสธผมนะสิแพร
ฉันก็อยากจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล แต่จิตใต้สำนึกของฉันมันคิดถึงเขาอยู่เสมอ เหมือนเขาจะคอยเตือนและเรียกร้องให้ฉันกลับไปหาเขา คืน15ค่ำนี้ก็ครบ20 ปีแล้ว
ผมไม่อยากเชื่อ
เชื่อเถอะค่ะ แล้ววันนี้ฉันมาขอลาออกจากงานเพื่อกลับไปอยู่บ้าน เพื่อรอคอยเขา
เมื่อเป็นความต้องการของคุณ ผมก็จำใจให้คุณลา แต่ผมขอบอกกับคุณว่าผมรักคุณมาก และจะต้องแต่งงานกับคุณให้ได้
โอ้ แพ้ลูกแม่ ลูกกลับมาทำไมกัน ฉันรู้สึกว่าเขาคอยเตือนและเรียกฉันกลับมาอยู่ตลอดเวลาค่ะแม่ เอ็งคิดมากหรือเปล่า เรื่องมันผ่านมาแล้วตั้ง20 ปี มันคงหายสาบสูญไปแล้วมั้ง ฉันก็อยากให้เป็นเช่นนั้น ฉันจะได้เป็นคนปกติกับเขาสักที บ้านนอกของเรานี่อากาศสดชื่นดีจริงๆ เดินไปคุยกับลุงแอดดีกว่า เพราะคืนนี้เป็นคืน15ค่ำแล้ว
แพร แพร
แพรไม่อยู่หรอกค่ะ ขึ้นมาบนบ้านก่อนสิพ่อหนุ่ม คงเป็นหัวหน้าของแพรใช่ไหมคะ
ครับป้า ผมรักแพร แต่เรื่องที่แพรเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงจ้า สมิงตนนั้นปรากฏตัวตอนที่แพรอายุได้5 ขวบ และจะมารับแพรในเวลา20 ปี อ้าวคุณเทิดมาได้อย่างไรคะ
ผมตามคุณมาเพื่อพิสูจน์ความจริงและช่วยคุณไงล่ะ
คุณนี่ตื้อจริงๆเลยนะ
ผมรักคุณจริงๆนี่ ผมจะปล่อยให้คนที่ผมรักต้องผจญภัยคนเดียวได้อย่างไร
แต่เขาเป็นเสือสมิงนะ
จะเป็นอะไรผมก็ไม่กลัว ผมพร้อมแล้วที่จะแย่งคุณจากมัน ดังนั้นเทิดศักดิ์จึงพักค้างคืนที่บ้านของแพร บรรยากาศยามค่ำคืนในชนบทช่างเงียบสงบยิ่งนัก แต่ในความเงียบนั้นใครจะรู้ว่ามันแฝงด้วยความน่าสะพรึงกลัวที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
ที่รักของข้าถึงเวลาแล้วที่จะไปอยู่กับข้าเตรียมตัวพร้อมหรือยังข้ามารับตามสัญญาแล้ว
โอ้ มันมาแล้ว มันมาจริงๆ เมื่อทุกคนมองออกไปนอกบ้าน ก็เห็นร่างบุรุษหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ใต้แสงจันทร์15ค่ำอย่างทรนง
ออกมาหาข้าที่รัก
ลุงแอดอยู่ไหน ทำไมไม่มาสักทีนะ ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น ร่างที่ทุกคนเห็นผงะหงายเหมือนถูกถีบอย่างแรง
โอ้
และทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบเงียบอีกครั้ง ลุงแอด
ลุงมาซุ่มรอมันอยู่นานแล้วกระสุนเงินลงอาคมคงทำให้มันบาดเจ็บสาหัสอีกไม่กี่วันก็คงตายหลานปลอดภัยแล้วละ
ขอบคุณลุงมากค่ะ
งั้นลุงกลับก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
ตาแอดเดินกลับบ้านด้วยความภูมิใจในผลงาน
เฮ้ยนั่นรอยเลือด มันมารอเราที่บ้านเลยหรือ
แต่ยังไม่ทันที่ลุงแอดจะคิดทำอะไร เสือลายพาดกรตัวมหึมา ก็พุ่งออกมาจากบ้านแกอย่างรวดเร็ว เสียงลุงแอด รีบไปดูกันเร็ว เทิดศักดิ์กับแพรรีบลงจากเรือน วิ่งไปยังบ้านของลุงแอดอย่างรวดเร็ว พอไปถึงก็พบกับภาพอันสยอง ร่างของลุงแอดถูกเสือร้ายขย่ำจนเลือดโชกไปทางล่าง เทิดศักดิ์ไม่รอช้า ชักมีดสั้นที่นำมาวิ่งตรงเข้าหาเสือร้ายทันที คุณเทิดอย่าแล้วจ้วงแทงเสือร้ายสุดแรง เสือร้ายดิ้นด้วยความเจ็บปวด จนร่างของเทิดศักดิ์กระเด็นล้มกลิ้งอย่างไม่เป็นท่า
โอ้
เสือร้ายดิ้นทุรนทุราย ไม่นานก็ล้มแน่นิ่งไป พลันร่างของมันก็แปลเปลี่ยนเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเอง คุณทำได้อย่างไร มีดนั้นเป็นมีดที่ทำจากตะปูลงศพ108ป่าช้า ผมยืมเพื่อนมา ต่อไปนี้เธอก็เป็นอิสระแล้ว กลับไปแต่งงานกับผมนะ ค่ะ คุณเทิด ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ เรื่อง มรดกปอบหนึ่ง โดยอาร์ต หวัดดีหนุ่มๆ พวกเราเป็นดาวบ้านนานะ สวยทุกคน ฉันสวยที่หนึ่ง พอแล้ว นี่เรามาหาผักป่ากันนะ ไม่ได้มาแข่งสวย ฉันสวยกว่าใครฉันยังไม่พูดเลย ช่วยฉันหาย่านางดีกว่า จะทำแกงหน่อไม้ ได้ เดี๋ยวอึมช่วยหา แล้วมันขึ้นอยู่แถวไหนนะ เถาย่านางเนี่ย ฉันนึกออกแล้ว เราต้องหาเห็ดตับเต่าให้เจอ ทำไม อ้าว ไม่เคยได้ยินเหรอ เพลงเขาร้องบอก เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านาง เคย นั่นละถ้าเราหาเห็ดตับเต่าเจอ เราก็จะเจอย่านาง เราก็จะได้ทั้งเห็ดตับเต่าและย่านาง เห็นมะ ไม่ได้สวยอย่างเดียว มีสมองและสองอึม เออจริงแฮะ งั้นเราหาเห็ดตับเต่ากันเถอะ แล้วจะหาแถวไหนล่ะ เห็ดตับเต่าเนี่ย แกก็บื้อไปได้ เพลงเขาร้องบอกไง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านาง เราก็หาเถาย่านางให้เจอสิ เดี๋ยวก็เจอเห็ดตับเต่าเองแหละเออ อุ๊ย งง ตกลงมันจะให้หาอะไรก่อนวะ เห็ดตับเต่าหรือเถาย่านาง พอแล้วไม่ต้องหา ฉันเจอย่า ย่ายายสา ว้ายยายสาเหรอ นั้นก็ปอบนะดิ ยายสา อย่าควักตับไตฉันกินเลยนะ ถ้าฉันตายนะเดชจะแต่งงานกับใคร เพ่นแล้ว
กลัวปอบยายสา
ฮืออีพวกเด็กบ้า เดี๋ยวเหอะจะควักไส้กินสักวันแฮ่
มาเยี่ยมยายเหรอหนิง
จ้ะนะ
น่าเห็นใจเองนะที่มียายเป็น
ปอบไม่เป็นไรจ้ะนะพูดได้ฉันไม่ปิดบังช้างตายทั้งตัวนี่นาคนเขาคงรู้กันทั้งบางแล้วล่ะ
แล้วแกไม่กลัวเหรอ
กลัวสิถึงได้ลี้ภัยไปอยู่ในจังหวัดไงแล้วตอนฉันไม่อยู่ยายไปควักไส้ใครหรือเปล่า
เปล่านี่ไม่มีข่าว
โล่งอกงั้นฉันไปแล้วนะ
เออระวังล่ะ
เซ็งที่อื่นเขาจะไปทัวร์ดวงจันทร์กันแล้วบ้านฉันยังมีปอบทำไมบ้านเงียบจังยายไม่อยู่เหรอยายไม่อยู่ไปไหนของเขา วาย
แฮ่เอ็งมานานหรือยัง
โถยายเล่นบ้าๆฉันตกใจหมดฉันเพิ่งมาซื้อของกินของใช้มาให้
เอ
ยายไปไหนมา
ข้าจะไปเก็บผักแต่อีพวกเด็กเวรนั่นมาว่าข้าเป็นปอบเลยไม่เก็บแล้ว
แล้วเป็นหรือเปล่าล่ะ
ข้าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นแล้วที่ไปขโมยไก่ชาวบ้านมาควักไส้กินน่ะเรียกว่าอะไร
ข้าไม่ได้ทำ
เขาจับได้คาหนังคาเขายังจะปฏิเสธเอาเถอะอย่าพูดเลย
เอ็งจะค้างไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เอ็งจะต้องไปเช่าห้องหับเขาอยู่ทำไมในเมืองบ้านเราก็มีเอ็งก็กลับมาอยู่บ้านสิ
ยังกำลังหนู
เรื่องงานก็เหมือนกันจะไปเป็นลูกจ้างเขาทำไมไร่นาข้าก็มีให้เอ็งทำกลับมาเอาลูกเอาผัวทำนาทำไร่เลี้ยงดูกันไป
โอ้ยไม่เอาหรอกฉันไม่ชอบทำนา
เอ็งมันก็ดื้อรั้นเหมือนแม่เอ็งไม่มีผิดแม่เอ็งก็ไม่อยากทำนาดิ้นรนอยากเข้าไปทำงานในเมืองแล้วเป็นไงท้องโยไม่มีพ่อกลับมา
แม่มันหนีไปแล้ว
เวนพ่อเบ่งเอ็งออกมาไม่ทันไรก็มาป่วยตายข้าต้องเลี้ยงดูแกตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
ค่ะรู้แล้ว
รู้แล้วก็ทำไมไม่ทดแทนบุญคุณกลับหาทางหนีเข้าไปอยู่ในเมืองอีกหน่อยท้องก็โยกลับมาอีกคนคราวนี้ข้าเลี้ยงใครไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันรู้ดีว่าทำยังไงถึงจะไม่ท้องที่ฉันไปอยู่ในเมืองก็เพราะไปทำงานฉันไม่ได้ทิ้งยายก็มาเยี่ยมอยู่นี่ไง
มาเดือนละครั้งสองครั้งนี่นะเรียกว่าไม่ทิ้ง
ก็ฉันไม่ว่างต้องทำงาน
ไร่นาก็มีให้ทำอยากไม่ทำอยากไปเป็นลูกจ้างเขา
ฉันก็ไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาหรอกฉันก็อยากทำอะไรเป็นของตัวเองแต่มันไม่มีทุนยายก็ยกนาให้ฉันเสียทีสิฉันจะได้ขายเอาเงินมาทำทุนฉันได้ดียายก็จะสบาย
ไม่ข้าไม่ให้เอ็งขายนาข้าเป็นมรดกมาตั้งแต่ปู่ย่าถ้าเอ็งไม่อยากทำข้าก็จะไม่ยกให้
อ้าวไม่ยกให้ฉันแล้วยายจะยกให้ใครฉันเป็นหลานคนเดียวของยายนะยกให้ฉันเถอะเพราะถึงยังไงยายก็ต้องยกให้ฉันอยู่ดีไม่วันนี้ก็วันหน้า
งั้นก็รอให้ข้าตายก่อนข้าทำใจไม่ได้ที่เอ็งจะขายถ้าเอ็งไม่อยากทำข้าก็จะให้คนอื่นเขาเช่าทำ
วะยายนี่งั้นฉันกลับก่อนละเซ็งจริงๆหวงอยู่ได้
อ้าวกลับแล้วเหรอหนิง
จ้า
ไม่ค้างกับยายล่ะ
โอ้ยไม่ไหวกลัวโดนควักไส้ที่ห้องพักในตัวเมืองจังหวัด อ้าวหนิงเป็นไงไปเกลี้ยกล่อมยายให้ยกนาให้ได้ไหมได้กับผีอะไรไม่ได้เหรอก็เออสิหวงอยู่นั่นแหละอะไรวะอุตส่าห์ลงทุนซื้อของกินไปให้ตั้งหลายร้อยไม่รู้จะห่วงไว้ทำไมอีกหน่อยก็ลาโลกแล้วแกบอกให้แกตายเสียก่อนจึงจะยกให้ฉันงั้นวันหลังเวลาซื้อของกินไปให้ก็เอาสารหนูใส่ลงไปด้วยจะได้รีบป่วยรีบลงหลุมเร็วๆคงอย่างนั้นว่าแต่ถ้าเผื่อได้เมื่อไหร่ก็อย่าลืมรางวัลฉันนะมอเตอร์ไซค์โกโก้ iPad และเครื่องดูหนังจอยักษ์แค่นี้พอไม่ขอมากให้มันได้ก่อนเถอะนะแล้วเธอไม่ได้หยิบอะไรมาเหรอพวกเครื่องทองเหลืองของเก่าคนแก่ตามบ้านนอกน่าจะมีจะสิ้นเดือนแล้วพอขายได้ค่าห้องไม่มีมีแต่ไหปลาแดกเอาไหมบ้าใครจะซื้ออ๋อฉันนึกอะไรได้แล้วโอ้โหตุ้มหูทองยายสวยจังสวยสิเป็นของเก่าตกทอดมาตั้งแต่รุ่นยายของยายโน่นยายมีตุ้มหูสวยๆทำไมยายถึงไม่ใส่คะไม่ได้หรอกมันล่อตาล่อใจโจรเดี๋ยวจะถูกฉกชิงต้องเอาเก็บซ่อนไว้ตอนเป็นเด็กฉันเห็นยายมีตุ้มหูทองอยู่หนึ่งคู่อันเล็กๆน้ำหนักรวมกันน่าจะ1 สลึงเดี๋ยวนี้ก็หลายเงินนะแต่ไม่รู้ยายเก็บไว้ไหนฉันไม่เห็นยายใส่จนลืมเพิ่งนึกออกได้นี่แหละเธอก็ลองหาดูสิฉันจะไปช่วยไว้วันหยุดก่อนละกันโอ้ยโอ้ยอ๋อเป็นไงบ้างลูกเอ้ยไม่หายสักทีโอ้ยโอ้นั่นอย่าอย่ากลัวแล้วอะไรใครก็ไม่รู้ตัวดำๆผมหยิกๆมายืนแยกเขี้ยวใส่ฉันมันกางเล็บจะควักไส้ฉันอย่า ไอเด่นฮะไอเด่นตายแล้วช่วยด้วยพี่ป้านะอาไอเด่นลูกฉันตายแล้ว หอตายแล้วเหรอ นี่ไงสภาพศพก่อนตายมันมีทีท่าตกใจร้องลั่นมันบอกเห็นคนตัวดำผมหยิกมายืนแยกเขี้ยวมองมันแล้วกางมือเหมือนจะควักไส้แล้วมันก็ร้องสุดเสียงก่อนตายฮะอย่างนั้นฉันว่าต้องเป็นปอบแน่ๆปอบมากินใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นต้องเป็นปอบยายสาเพราะยายสาตัวดำผมหยิกฉันไม่ยอมนะพ่อใหญ่นั่นสิทำไมยายสาเฮียนอย่างนี้แค่มาขโมยเป็ดไก่ชาวบ้านกินชาวบ้านก็อกสั่นขวัญแขวนแล้วนี่ถึงขั้นมากินคนคงปล่อยไว้ไม่ได้เดี๋ยวเที่ยวควักไส้คนโน้นคนนี้กินไม่หยุดนี่เธอไอเด่นตายแล้วปอบยายสากินวายไอเด่นตายโดนปอบยายสากินตับไตเหวอเขาว่าปอบยายสาควักไส้ไอเด่นพี่น้องทั้งหลายจงฟังตอนนี้ไอเด่นตายแล้วถูกปอบยายสากินตับไตไส้พุงก่อนตายไอเด่นมาร้องบอกว่าเห็นยายสามายืนแยกเขี้ยวใส่ต่อไปพวกเราก็คงไม่ปลอดภัยไม่รู้ใครจะตกเป็นเหยื่อของยายสาอีกดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราจะให้ยายสาอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้เราต้องไล่มันไปใช่ใช่ไล่มันไปไล่มันไปเฮ้งั้นพวกเราไปช่วยกันไล่ยายสาออกจากหมู่บ้านกันเถอะเฮ้ ยายสาออกไป ออกไป
หือ อะไร
ออกไป ออกไป
อะไรกัน แห่กันมาทำไม
ออกไป ออกไปจากหมู่บ้านซะ
มาไล่ฉันทำไม
ทำเป็นไก่ แกเป็นปอบไปกินไอเด่นตาย
ใช่ แกกินลูกฉัน ก่อนตายมันร้องลั่นบอก เห็นแกไปยืนแยกเขี้ยว เตรียมควักไส้มัน อีปอบ โอ้ย ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันเพิ่งกลับจากสวน ยังไม่ได้กินอะไรเลย ฉันกำลังตำน้ำพริกจะกินข้าว ฉันไม่ได้ไปกินใคร และฉันก็ไม่ได้เป็นปอบด้วย
ไม่จริง แกเป็นปอบ ออกไปจากหมู่บ้านซะ ไม่งั้นฉันจะเผาบ้านแก
ว้าย อย่านะ
งั้นก็ออกไปจากหมู่บ้านสิ
พวกแกจะให้ฉันไปอยู่ไหน
ไปอยู่บ้านปอบโน่น พวกเดียวกับแก อยู่ที่นี่ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
ฉันไม่ไป นี่บ้านฉัน
งั้นก็เผาบ้านมาเลยพวกเรา เผาเลยนะ เผาเลย เผาเลย ย่างสด
วายวายอย่า ฉันไปแล้ว ขอเก็บของก่อน
เร็วๆด้วย ขืนช้า เจอเผาวอดย่างสดอยู่ในนั้นแน่ ออกไป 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 ออกไป
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วไปรับนะ อย่ากลับมา
ไปเลย
ทำไมชาวบ้านถึงรังแกฉันอย่างนี้ ไล่ให้ไปอยู่บ้านปอบ
บ้านปอบคือมีคนจำนวนมากในย่านนี้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ บ้างก็ถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน บ้างก็ถูกกดดันจนอยู่ไม่ได้ จึงพากันมาปลูกหมู่บ้านใหม่อยู่ ผู้คนจึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่า บ้านปอบ
ขอบใจนะ ที่ให้ฉันอยู่ด้วย ฉันชื่อสา
ไม่เป็นไร
เราหัวอกเดียวกัน ว่าแต่ยายสาเป็นปอบจริงหรือ ฉันก็ไม่รู้
หมายความว่าไง
อยู่ๆชาวบ้านก็มองฉันแปลกๆ เอ๊ะพักนี้ทำไมผู้คนถึงมองเราชอบกล แล้วก็ลือกันว่าฉันเป็นปอบ
นี่เธอยายสาเป็นปอบ ว้าย จริงหรือ
ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงได้ลือกันแบบนั้น และฉันก็ได้บอกพวกเขาไปแล้วว่าฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่ได้เป็นปอบนะ แต่เหมือนพวกเขาไม่ฟัง จนคืนหนึ่งฉันรู้สึกไม่สบายจึงกินยา
อึก อึก
ฤทธิ์ยาทำให้ฉันหลับยาว จนถึงตอนสายของวันต่อมา ฉันก็ยังไม่ตื่น จนมีชาวบ้านมาปลุก
ยายสาตื่น
ฉันงัวเงียตื่นขึ้นมาก็พบว่าที่มุมปากของฉันมีเศษเครื่องในไก่สดๆติดอยู่ พร้อมกับคราบเลือด ไม่เพียงแค่นั้น ตามที่นอนก็มีพวกเศษเครื่องในไก่หล่นอยู่เกลื่อน และข้างๆที่นอนก็มีซากไก่ถูกควักไส้นอนตายอยู่ นี่เองที่ทำให้ชาวบ้านปักใจเชื่อสนิทว่าฉันเป็นปอบ
ว่าไงยายสา เมื่อคืนยายไปขโมยไก่ฉันมาควักไส้กิน คราวนี้จะรับหรือยังว่าเป็นปอบ
ฉันไม่ได้ไปขโมยไก่ใคร
เมื่อคืนฉันไม่สบาย กินยาแล้วก็หลับเป็นตาย เพิ่งตื่นตอนพวกเธอมาปลุกนี่แหละ แล้วที่ไก่ถูกควักไส้กิน ทิ้งเศษเครื่องในเกลื่อนอยู่นี่ล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ปากแข็งจับได้คาหนังคาเขาคาปากยังไม่รับ ฉันไม่รู้ตัวจริงๆ ว่าฉันไปขโมยไก่เขามาควักไส้กินตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างนี้เรียกว่าฉันเป็นปอบหรือ ก็ไม่แน่ ถ้ายายเป็นปอบจริงๆ บางทีตอนยายหลับ ปอบในตัวยายอาจพายายไป โดยยายไม่รู้ตัวก็เป็นได้ หา นี่ฉันเป็นปอบจริงๆงั้นเหรอ ก็เข้าข่ายน่าสงสัย โธ่ฉันไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะเป็นปอบ แล้วคนที่หมู่บ้านนี้เป็นปอบกันหมดเลยจริงหรือ ก็มีทั้งจริงและถูกใส่ร้าย อย่างฉันก็ถูกใส่ร้าย ฉันไม่ได้เป็นปอบ มีผู้หญิงที่หมู่บ้านฉันป่วยตาย แต่ก่อนตายมันเพ้อร้องเรียกชื่อฉันออกมา โอ้ยน้าเพนน้าเพนเท่านั้นแหละ ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าฉันเป็นปอบไปกินคนป่วยตาย ทั้งที่ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนอื่นในนี้ก็คล้ายๆกัน พอชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปอบก็จะถูกรังเกียจ ถูกกดดัน ถูกผลักไส หรือถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เลยต้องมาอยู่ที่นี่ แล้วไม่มีทางพิสูจน์เลยหรือ ว่าเราไม่ได้เป็นปอบ แต่ถูกเข้าใจผิด ไม่มีทาง เพราะมันเป็นความเชื่อ ความเชื่อของคนมันลบล้างออกยาก แล้วรู้ไหมว่าในหมู่บ้านนี้ ใครเป็นปอบจริงใครไม่ได้เป็น ก็รู้มั่งไม่รู้มั่ง โอ้ยโอ้ย เสียงยายคำนั่นแหละปอบตัวจริง ปอบตัวจริง แกร้องครวญครางทำไม
ฝากกด sub กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ เพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูน ขอบคุณครับ